เข้าวงการตั้งแต่อายุ 12 ไม่เคยเป็นตัวเอก ล่าสุดแทน แทนตะวัน เปิดแอบรักนักแสดงรุ่นพี่ แทนตะวันเกิดเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2546 เป็นนักแสดงนายแบบ นักกีฬาลูกครึ่งไทยอิตาลี มีน้องชายชื่อปราณตะวัน ฟิลิปโป มายอลี แม็กจิโอลี ปัจจุบันอาศัยกับครอบครัวที่ประเทศไทย สำเร็จการศึกษาโรงเรียนมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต แทนตะวันเริ่มเข้าสู่วงการเป็นนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาเทนนิสชนะเลิศ 2 รายการ ในศึกการแข่งขันกีฬาเทนนิสเยาวชนระดับประเทศไทย และเป็นนักกีฬาระดับเยาวชนระดับประเทศอีกคับคั่ง เป็นอีกหนึ่งละครส่งท้ายปีเสือที่หลายคนตั้งตารอคอย สำหรับละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่อง ลูกผู้ชายหัวใจเพชร ก่อนหน้านี้เป็นละครแจ้งเกิดของฮิวโก้จุลจักร งานนี้ได้นักแสดงดาวรุ่งอย่างแทน แทนตะวันมารับเป็นบทพระเอก เป็นเรื่องแรกประกบคู่กับชิงชิงคาริสา พร้อมทั้งนักแสดงรุ่นเก่ามากฝีมืออย่างเต๋าสมชาย ที่ comeback มาเล่นละครในรอบ 20 ปี สำหรับแทน แทนตะวัน เป็นนักแสดงนายแบบ นักกีฬาลูกครึ่งไทยอิตาลี เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 12 มีผลงานละครเรื่องแรก เลือดมังกร ตอนเสือ ในบทบาทของเสือในวัยเด็กออกอากาศทางช่อง 3 เมื่อปี 2558 และได้ประกวด Smart Boy 2019 ในการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2019 ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD โดยละครที่เป็นของขวัญส่งท้ายปีใหม่ให้แฟนละครได้ชมก็คือ ลูกผู้ชายหัวใจเพชร ที่เคยสร้างให้กับฮิวโก้จุลจักร และเพลงคนไม่มีสิทธิ์ให้โด่งดังไปทั่วประเทศมาแล้ว เมื่อปี 2545 สำหรับเวอร์ชั่นใหม่ก็จะได้แทน แทนตะวันขึ้นแท่นพระเอกใหม่แกะกล่องของช่อง คู่กับชิงชิงคาริสาปะทะพระเอกรุ่นเก๋าเต๋าสมชายที่ return ช่อง 7 ในรอบ 20 ปี แฟนๆหมอชิตห้ามพลาด ปีหน้าพร้อมจัดแบบจุกๆ